เส้นทางสู่เทียน ทุกคนต่างล้วนมีวิถีทางเป็นของตัวเอง ความฝันที่มุ่งมั่นและแน่วแน่สร้างความแตกต่างจากคนอื่นๆ กว่า สิบห้า ปี ลีจินหยวน เดินทางสู่เส้นทางอันเรืองรองด้วยกันกับเทียน การเดินทางของเขากลายเป็นการเดินทางร่วมกันกับสมาชิกกว่าพันล้านคนทั่วโลก ลีจินหยวนได้เริ่มการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ณเมืองแห่งหนึ่งที่รู้จักมักคุ้นว่าคู่กับอนุสาวรีย์ราชสีห์ผู้หาญกล้า เขาได้ออกแบบสิงโตบินที่กำลังทะยานสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ซึ่งเปรียบได้กับความฝันและความมุ่งมั่น สิบห้า ปีที่แล้วผมมาที่เทียนจินเพื่อลงทุนสร้างโรงงาน แล้วเริ่มการทำธุรกิจจากฉางโจวเพราะผมมีความเชื่อและความฝัน การวางแผนที่ดีนั้นนับว่าสำคัญมากในช่วงเวลานี้ ความหนาวเหน็บและที่ดินที่ถูกทิ้งร้างได้จุดประกายเปลวไฟของเหล่าความฝันอันแรงกล้า สมาชิกชาวเทียนส์ได้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่จากความมานะอุตสาหะ วันที่ สาม สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นับเป็นวันก่อตั้งบริษัทเทียนส์กรุ๊ปอย่างเป็นทางการ ด้วยรากฐานที่มั่นคง ธุรกิจเทียนได้ขยายครอบคลุมสู่ธุรกิจระดับชาติ ไม่นับรวมยอดขายจากทิเบตและไต้หวัน ในเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้ว ยอดขายของเทียนพุ่งขึ้นสูงถึง สองพัน ล้านหยวนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ความฝันอันยิ่งใหญ่มักถูกทดสอบด้วยอุปสรรคที่ท้าทายเสมอ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทางรัฐบาลได้ออกคำสั่งห้ามทำธุรกิจในรูปแบบ Multi Level Marketing และเนื่องจากผมทำธุรกิจภายในประเทศ ผมจึงต้องสนับสนุนและปฏิบัติตามนโยบายนี้กับรัฐบาล ซึ่งมีท่าทีแข็งกร้าวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยอดขายตกเหลือเพียงแค่ศูนย์จากเดิมนับพันล้านหยวน ณ เวลานั้น เราทุกคนล้วนรู้สึกผิดหวังและรู้สึกท้อแท้เป็นอย่างมาก ผมพยายามเป็นอย่างมากในการบอกใจตัวเองให้สู้ หลายๆ ครั้งที่ผมต้องประชุมและวางแผนการขยายตลาดสู่ตลาดระหว่างประเทศเพื่อการก้าวสู่สากล พร้อมด้วยกันกับการรักษาตลาดในประเทศไว้ในเวลาเดียวกัน ในการสร้างฐานต่างประเทศ เรายึดหลักการทำธุรกิจตามนโยบายของประเทศนั้นๆ โดยปฏิบัติตามนโยบายและกระบวนการของรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ สามเครือข่ายในหนึ่งเดียว สร้างรูปแบบการทำธุรกิจในประเทศจีนให้เป็นหนึ่ง การทำงานร่วมกันของหกเครือข่ายได้เปิดขยายสู่ตลาดระหว่างประเทศ เทียนก้าวออกสู่ต่างประเทศเพื่อการพัฒนาครั้งใหญ่ การผจญภัยและการเผชิญหน้ากับยุคโลกาภิวัตน์ ในตลาดระหว่างประเทศนั้นมีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมาย แต่การแก้ปัญหาที่ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนั้น คือบทพิสูจน์ถึงคุณภาพที่แท้จริงของสมาชิกเทียนทุกคน เราจะไม่มีทางหยุดชะงัก กับความใฝ่ฝัน และความตั้งใจอันแรงกล้า ทุกๆคนล้วนเดินทางด้วยกันไปพร้อมกับผม ทุกๆคนล้วนมอบกำลังใจที่ดี และแรงผลักดันให้กับผมในการทำงานในแต่ละวัน นับจากนี้ไปมันจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผม พวกคุณได้ร่วมกันพัฒนาเทียนจากความพยายาม มานะ ภาคเพียร ความสำเร็จของเทียนในวันนี้ นับว่าได้เป็นหนี้บุญคุณจากการต่อสู้ของคุณทุกคน ผมขอขอบคุณจากใจจริง เทียนได้ก่อตั้งอย่างประสบความสำเร็จในประเทศรัสเซียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เอเชียแปซิฟิก ยุโรป เอเชีย แอฟริกา อเมริกา ห้าภูมิภาคด้วยกัน เราคือครอบครัว ซึ่งครั้งหนึ่งได้เข้าร่วมเทียน เทียนได้รวมทั้งโลกเข้าด้วยกัน โดยอ้อมกอดและความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โอกาสครั้งที่สองในการดำเนินธุรกิจได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง หลังจากที่ได้ทำงานหนักในเวลาหลายปี ระหว่างผู้ค้าและหุ้นส่วน เทียนได้ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางในหลายประเทศ ความสำเร็จของกลยุทธ์ในการทำธุรกิจในต่างประเทศของเทียนนั้นเป็นตัวพิสูจน์ที่ชัดเจน ผ่านงานเฉลิมฉลองและงานแสดงความยินดีที่นับไม่ถ้วนทั่วโลก ความฝันได้จุดประกายความศรัทธา ความปราดเปรื่องได้สร้างโอกาส ซึ่งแสวงหาความสำเร็จในชีวิต สิ่งเหล่านี้เพราะปลูกความพยายามไปพร้อมกับน้ำตาทว่าจะมีรอยยิ้มเมื่อเก็บเกี่ยวความสำเร็จ ร่องรอยความสำเร็จของสมาชิกเทียนสามารถค้นพบได้ทั่วโลกตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมา ในการทำการตลาดระหว่างประเทศของ หก ภูมิภาคทั่วโลก ขอบข่ายในการทำธุรกิจพาดผ่าน เจ็ด พื้นที่หลัก สาขานับร้อยในกว่า สิบ ประเทศ การทำการตลาดแบบเครือข่าย ครอบคลุมมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ สู่กลุ่มลูกค้ากว่า ยี่สิบ ล้านครัวเรือนทั่วโลก เทียนส์ได้พัฒนาอย่างก้าวไกลอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยสักครั้งในการหยุดฝัน ในการฝันแต่ละครั้งนั้น ชาวเทียนส์ทุกคนต้องการมาตรฐานที่สูงกว่า เพื่อจะสร้างเทียนส์สู่ความเป็นแบรนด์ระดับชาติ สู่ความเป็นแบรนด์ระดับโลก ในการวางโครงสร้างการผลิตทั่วโลก รากฐานที่แข็งแกร่งในสวนอุตสาหกรรมสุขภาพสากลของเทียนส์ครอบคลุมเนื้อที่มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งใช้งบประมาณในการลงทุนถึง เจ็ดพัน ล้านหยวน และในส่วนการผลิตนั้น ใช้งบประมาณกว่า สามหมื่น ล้านหยวน โดยนับเป็นรากฐานที่สำคัญ และการสลักจิตวิญญาณสำหรับชาวสมาชิกเทียนส์ทั่วโลก ในการทำความฝันให้เป็นจริง และสร้างฝันใหม่ให้โบยบินอีกครั้ง ทั้งนั้นยังสามารถตอกย้ำการยืนหยัดที่แข็งแกร่งสู่สมาชิกชาวเทียนส์ทว่าหากการก่อเกิดของอารยธรรมอันเลอเลิศต้องการประวัติศาสตร์ที่โปรยปลายจากฟากฟ้า ความฝันของชาวเทียนส์ได้ยืนหยัดอยู่บนการทำงานหนัก และการหยัดยืน เพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่สุขภาพและความมั่งคั่ง เทียนส์ที่แฝงประกายออร่า ความโดดเด่นอยู่ภายใน ได้สร้างความห่วงใยและความรับผิดชอบ เมื่อประเทศและชุมชนต้องการความช่วยเหลือ เราได้ยื่นมือเข้าช่วยอย่างทันที เช่นเช่นเหตุการณ์อุทกภัย โดยเฉพาะการสนับสนุนผู้ที่มีความสามารถพิเศษ เนื่องจากผมมีอุดมคติในการตอบแทนสู่สังคม การเติบโตของบริษัทนั้นขึ้นอยู่กับการพัฒนาอย่างชาญฉลาดของผู้ที่มีความสามารถ บนรากฐานของระบบการศึกษาที่ดี และนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงที่ผมได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา เพื่อสร้างโปรเจกต์แห่งความหวังให้กับโรงเรียนประถม มัธยม และมหาวิทยาลัย เทียนส์ คอลเลจ ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ด้วยการทุ่มงบประมาณการลงทุนถึงกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวน โดยเป็นวิทยาลัยเอกชนแห่งแรกในเทียนจิน ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัท เทียนไม่เคยแม้แต่จะลดละความพยายามหรือความตั้งใจในการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม มันง่ายที่จะทำสิ่งดีๆสักครั้งหนึ่งเพื่อการกุศล แต่สิ่งเหล่านี้จะสร้างความแตกต่างในระยะเวลาสั้นๆ ตอนเมื่อยังเล็กอยู่มันเป็นของผม เมื่อบริษัทเติบโตขึ้น มันเป็นของทุกคน เป็นของสังคม และเป็นของประเทศ ปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยนานาชาติเทียนส์กว้างขวางถึง สามจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตร กว่า สอง ล้านตารางกิโลเมตร เป็นส่วนของอาคารเรียน มีนักศึกษากว่า สามหมื่น คน และมีแผนการพัฒนาการศึกษาในอนาคตให้มีคณะมากกว่า ยี่สิบ คณะ และวิชาเอกมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วิชาเอก ทุกวันนี้ท่านประธานหลี่จินหยวน มอบความรักและความรับผิดชอบครั้งที่ดีที่สุดแล้วกว่า สิบห้า ปี ฝันที่ติดคู่ปีกของความรักจะทำให้เราบินได้สูงกว่า ไกลกว่า และเป็นอิสระมากกว่า เทียน ยังคงยืนหยัดก็เพราะความฝัน เทียนสรรสร้างปาฏิหาริย์ก็เพราะความฝัน เทียน ส่งต่อความรักก็เพราะความฝัน ด้วยจุดเริ่มต้นที่ปราศจากจุดสิ้นสุดของความฝัน ด้วยกันกับเทียน สำหรับความฝันร่วมกันของทุกคน เราเหินฟ้าพังงาทะยาน จากวันนี้ที่รุ่งเรือง สู่พรุ่งนี้ที่รุ่งโรจน์